แม่ตุ้ยตุ๋ยมาหา
ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตุยตุยกับที่อ่านั่ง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 ลูก
ส่งไหมลูก
เออ ตุยตุยแม่แม่เขาเป็นลูกศิษย์ นะคะแม่เขาเป็นลูกศิษย์ คีเป็นลูกของลูกศิษย์
อ่ะลูกเอามาให้
วันนี้มาหาคุณยายเอาผักสามต้นหนึ่งสองสามโอ้สี่อยู่ถุงนี้สี่สี่ต้น
มาให้ยาย
โอ้อันนี้ กุ้ยช่ายโอ้ กลัวมันเหี่ยวแช่น้ำมาด้วยดีจังเลยดีจังเลยคี โอ้ยายจะได้ปลูกเองใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
โอ้ปลูกเองปลูกเองผักสามสี่ต้นมาให้ยายเอานั่งลงนั่งลง นั่งลงคุยกับคุณยายอยู่ปอไหนแล้วปีนี้นะคีนะลูก
ปหกค่ะ
โอ้ปหกปีหน้าก็เข้ามหนึ่ง ใช่ไหมเออปีหน้าก็เข้ามหนึ่งอีกไม่ใช่ปีหน้าเลยปีหกแปดนี่ก็เข้ามหนึ่ง ตุยตุยต้องส่งลูกเรียนให้ได้
ค่ะ
อย่าไปจบมสามแล้วออกเหมือนตัวเอง แม่รู้อยู่ว่าเป็นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยแต่ว่าเมื่อถึงรุ่นลูกอย่างเงี้ยก็ต้องดูแล เดี๋ยวคุณยายดูแลช่วยกันไป
ขอบคุณครับไปยังลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวคุณยายช่วยดูแลไป ช่วงนี้ก็ให้จบมสาม นะต้องตั้งใจเรียนด้วยนะลูกนะ
ครับ
อืมต้องตั้งใจเรียนด้วย เอ่อถ้าเราเรียนเก่งอยากเป็นอะไรก็ได้เป็น เข้าใจคำนี้ ถ้าสมมติเราเก่งกว่าใครทั้งเพื่อนเขาก็บอกว่าหมอดีที่สุดรายได้ดีที่สุดเราก็เป็นหมอ ถ้าเราไม่ชอบเราชอบอาชีพอิสระ เราเป็นนักธุรกิจที่เก่งๆค้าขายเก่งๆเหมือนแม่แต่มากขึ้นจำนวนมากขึ้นเราก็ได้กำไร ซื้อไปขายมาก็ได้กำไรก็เราก็เป็นนักธุรกิจได้เข้าใจไหมลูก
จ้ะ
โอ้ แล้วเราก็เป็นคุณครูคุณครูเหมือนคุณยายก็ได้ เนี่ย นะต้องตั้งเป้าหมายในชีวิต และคีอยากเป็นอะไรที่สุด
อยากเป็น นักฟุตบอล
อยากเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพได้เลย ได้เลยแข้งทอง อืมแต่มันต้องฝึกหนักจริงๆนะกว่าจะเป็นนักฟุตบอลได้ เข้าใจไหมลูก อาชีพนักฟุตบอลนี่พี่เกมอยู่แคมป์นักฟุตบอลคุณยายก็ได้เป็นก็ได้เป็น จ่าทหารเรือ ก็สอบเข้าไปได้ด้วยโควต้านักฟุตบอล แต่ต้องสอบก่อน ในสิบเยอะแยะที่เขาเป็น แต่ต้องต้องต้องจบม หกหรือปวชไปสอบได้เป็นทหารช่างก็ได้ไปในโควต้านักฟุตบอล นะ เออเออเออยายขอบใจมากยายขอบใจมาก คุณยายผอขอบใจมากได้ผักหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นเออปลูกเองนะขี้ปลูกเองเออต้องใส่ขี้วัวเยอะๆนะลูกนะ
อันนี้ผักออร์แกนิก
ออร์แกนิกอ๋อปลูกในน้ำอ๋อปลูกในน้ำอืมคุณยายได้กินผักปลูกในน้ำละดีมากดีมาก นะ